Hello Hi ทุกคน Hi everyone นี่จะมาพูด วันนี้มี เรื่องมาพูดเหมือนกันวันนี้ ก็จะเป็นเรื่อง ฝรั่ง ฝรั่งอีกแหละ ฝรั่งนี้ โง่ฉลาดหรือโง่กันแน่อะไรเงี้ยฉลาดหรือโง่กันแน่ อันนี้จะเป็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่เพื่อนมาเล่าให้ฟังนะเพื่อนมาเล่าให้ฟังว่า มีฝรั่งคนนึง ประมาณว่าเขาอ่ะ เหมือนมีคนส่ง message มาให้ไปตามหาผู้หญิงคนนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบไปบุกถึงบ้านเขาถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่า มันละเมิดสิทธิ์เขาเกินไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเขาพยายามบอกว่าเขา ส่งเงินมาให้สร้างบ้านแต่ผู้หญิงไทยก็ไปแบบมีอะไรกับผู้ชายไทยอะไรอย่างเงี้ยประมาณว่าหนีไปกับเขาอะไรเงี้ยไปสนใจคนฝรั่งเพราะฝรั่งบางทีเขาก็เข้าถึงยากนะ <laughs> อันนี้จริงๆบางทีก็เข้าถึงยากแต่เขาก็อยากให้แฟนสุขสบายอะไรเงี้ยแฟนนะยังไม่ใช่เมียนะเป็นแฟนสุขสบายถ้าเป็นเมียไงก็ฟ้องร้องได้อยู่แล้วแต่มันก็ไม่สมควรถามว่าเขาโง่หรือฉลาดบางทีอ่ะมันก็เป็นความโง่ของตัวเองป่ะแบบว่าซื้อบ้านให้เขาโดยที่ตัวเองไม่ได้ผูกมัดอะไรกับเขาไม่ได้จดทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นแค่แฟนฝรั่งอาจจะมีอะไรที่แปลกมากเลยนะ หนึ่งคือแฟนพี่อ่ะ <coughs> แฟนพี่อ่ะถามแฟนเพราะพี่มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อไม่บอกชื่อแล้วกันเขาอ่ะได้แฟนเป็นคนออสเตรเลียแหละแต่เขาอ่ะจะอยู่ในวีซ่า เขาเรียกว่าวีซ่าที่เป็นแฟนกันถูกต้องตามกฎหมายก็คือยังไม่จดทะเบียนยังไม่แต่งงานอะไรเงี้ยแต่เขาสามารถอยู่ได้แบบมีสิทธิ์เขาเรียกว่ามีสิทธิ์ร่วมกันนะเหมือนกับว่าเป็นแฟนกันแบบถูกต้องตามกฎหมาย เป็นแฟนกันถูกต้องตามกฎหมายเวลาเป็นอะไรนั่นนี่รับรองอะไรกันคือก็ต้องช่วยกันหรือเปล่าแบบเช่นถ้าเข้าโรงพยาบาลถ้าเซ็นรับรองให้ได้ก็เซ็นได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ แต่ความรู้สึกพี่คือ มันยังไม่ผูกมัดพออ่ะมันมีฝรั่งมันมีหลายวีซ่าอาจจะเป็น partner ก็ได้ partner ก็คือเป็นแฟนกันคู่ครองกันแต่ไม่ใช่สามีภรรยาอันนี้จริงๆมันแบบฝรั่งเนี่ยก็มีความที่แบบแปลกนะแบบเพราะว่าบางทีอ่ะเขาอ่ะกลัว อะไรรู้ไหมกลัวคนไทยกลัวที่แบบ สาวเอเชียน่ะ <coughs> สาวเอเชียไปหลอกเอาสมบัติเขาแต่มันก็เป็นความโง่ของตัวเองเขาไม่ได้ฉลาดเกินไปหรอกบางทีก็เป็นความโง่ตัวเองของตัวเองที่เขาอ่ะไม่ผูกมัดกับผู้หญิงเองอะไรเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าแล้วจะมาเรียกร้องอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้รักอยู่แล้วอยู่จะมาเขาเรียกว่าจะมาประจานเขาทำไมจะมาแบบทำร้ายเขาทำไมก็ปล่อยเขาไปซะอยู่ก็หาคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่รักหรือว่าถ้าอยากได้คืนก็ฟ้องร้องกันไปอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเขาเรียกว่ามันเป็นสิทธิของเขาอ่ะเขาจะดีเขาจะเลวอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ สิทธิ์ของเขาแต่ยูอะต้องทำให้อะไรให้มันถูกต้องอะไรเงี้ยบางทีผู้หญิงอะ บางคนนะเขาก็ไม่อยากแต่งนะเพราะว่าเขาก็คิดว่า ยูอาจจะไม่ดีพอก็ได้นี่คิดอย่างนี้นะ ลองคิดอีกมุมนะ ที่เขาไม่อยากแต่งหรือเขาไม่อยากนะยูอาจจะไม่ดีก็ได้ยังไม่ดีพอสำหรับเขาเขาอาจจะต้องการมากกว่านั้นอะไรเงี้ยอาจจะแบบ ได้ในสิ่งที่ตัวเองยังต้องการแต่จริงๆพี่ก็คิดว่า ผู้หญิงอะ ถ้าไปมีแฟนคนไทยด้วยอะมันก็ไม่ดีแล้วแหละในความรู้สึกอะเขาก็ไม่ดีแล้วแหละแต่มันก็ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่ามันก็ไม่ดีแต่ฝรั่งก็ควรจะรู้ว่า แฟนตัวเองไปอยู่ไหนคุยกันบ่อยแค่ไหนถ้าคุยกันวิดีโอคอลคุยทุกวันนี้มันง่ายนะมันวิดีโอคอลคุยกันคุณจะโกหกอะไรมันก็ยากมากอ่ะคุณจะ background อะไรดีมากก็ยากมากอ่ะแต่ว่าถ้าแบบเป็นคนที่หึงหวงเกินไป นั่นนี่กันไปมันก็ทำให้ผู้หญิงอึดอัดนะแบบว่าไม่ได้นะห้ามออกไปนะไปกับเพื่อนก็ไม่ได้อะไรนะมันก็เกินไปบางทีอ่ะบางทีก็เกินไปจะไปไหนก็ไม่ได้มันเป็นอะไรไม่ใช่นกในกรง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีอิสระอะไรแต่ผู้หญิงก็ต้องดีด้วยถ้าเขาไม่ดีแล้วก็ปล่อยเขาไปเถอะคุณให้เขาก็คือคุณให้เขาด้วยความเสน่หามันเป็นความโง่ของคุณเองหรือความฉลาดของคุณก็ไม่รู้นะแต่ในความรู้สึกคือ ให้เขาไปแล้วคุณจะเอาคืนมันยากมากถ้าคุณไม่ได้จดทะเบียนหรือแต่งงานกันเลยอันนี้พี่พูดจริงๆเพราะว่าฝรั่งเขาก็ไม่ค่อยอยากจะผูกมัดน่ะเพราะว่าเขากลัวเพราะว่าผู้หญิงเอเชียก็มีประวัติ <laughs> อยู่นะผู้หญิงไทยก็มีประวัติเหมือนกันเพราะว่า บางคนก็อยู่ว่าผู้หญิงน่ะชอบอะไรนะ ชอบ ฝรั่งก็เพราะว่าอยากมีเงินมีบ้านมีรถอะไรเงี้ย แต่พอคิดว่าเขาดีแต่เขาไม่ได้ดีอย่างที่ตัวเองคิดไง ว่า คนที่อยู่ใกล้มันก็อาจจะทำให้รู้สึกว่ารู้สึกรักเขามากกว่าคนที่อยู่ไกลอะไรเงี้ย หรือคุณอยากจะตัดปัญหาในการที่แบบเอาเขาไปอยู่ด้วย เขาเอาเขาไปอยู่ด้วยเลยได้อยู่ใกล้กันอะไรเงี้ยอันนั้นก็ โอเคหรือว่าผู้หญิงบางคนเขาก็ทำงานมีธุรกิจมีงานประจำอยู่ที่ไทยอยู่แล้วนั่นนี่ถ้าเขาซื่อสัตย์ยังไงก็ซื่อสัตย์อะไรเงี้ยพี่แต่อยู่กับแฟนมาถามว่าพี่ก็ไม่ได้แบบโอ้เป็นคนดีพี่ก็เคยเจ้าชู้มาก่อนแต่ว่าพี่ก็รู้ว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดี พี่อยู่กับเขามาเกือบจะ4 ปี คบกันมาน่าจะประมาณ คบกันมาปีหนึ่ง จดทะเบียนอีก3 ปีเป็น4 ปีปีนี้น่าจะเข้าปีที่4แล้วแหละค่ะพี่จำไม่ผิดคบมาปีนึงตอนแรกพี่ก็คิดว่า เขาคงไม่อยากแต่งงานกับเรามั้งเขาคงไม่อยากจดทะเบียนกับพี่ก็พูดพี่ก็อารมณ์แบบว่าพูด you จะจดทะเบียนกับฉันไหมถ้า you จดทะเบียน you อาจจะได้อยู่ไทยนานๆก็ได้อะไรนี่นางบอกว่าเธอยั่วหลอกฉันแล้วฉันไปจดทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยประมาณว่าแบบเวลาเราไปจดทะเบียนเวลาทำอะไรมันก็จะยุ่งยากอย่างเช่นต้องไปหย่าร้างนั่นนี่นี่มันต้องแยกสมบัติอะไรเขาจะให้เราไหมเขาจะเลี้ยงดูเราไหมถ้าเรามีลูกอะไรเงี้ยมันก็จะมีความยุ่งยากแล้วก็ต้องคิดหนักๆหน่อยมันไม่เหมือนกันเป็นแฟนกันมันง่ายแต่การเลิกลากันง่ายอะไรเงี้ยมันก็ความคิด <coughs> แง่มุมแต่ละแง่มุมมันต่างกันเข้าใจไหม ก็เลยคิดว่าเฮ้ย พี่ก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเขาไม่จดทะเบียนกับเราไม่อยากมีเราก็เราจะ move on ไปหาคนอื่นดีไหมถ้าเป็นแฟนกันก็จะอาจจะง่ายในการแบบเลิกลากันไปอะไรเงี้ย พี่ก็เลยคิดว่า ก็เลยอยู่สักพักนึงเขาก็งั้นเนี่ยเราไปจดทะเบียนไหมเพราะตอนนั้นแฟนพี่เขาไปทำงานที่เมืองจีนไงเขาก็กลับมาเขาก็เซอร์ไพรส์พี่จดทะเบียนแบบเราไปจดทะเบียนวันนี้นี่นี่นะนั่นนี่ ก็เขาก็เตรียมเอกสารมาเลยเขาก็เตรียมเอกสารแปลเอกสารมาเรียบร้อยมีแต่ถือเอกสารแล้วก็ไปจดทะเบียนที่อำเภอแค่นั้นเองแล้วนางก็เซอร์ไพรส์ดอกกุหลาบแล้วคือแบบ นางก็ไม่ใช่ว่านางไม่ดีนางก็ดี ดีในแบบของนางอะไรแต่ละคนน่ะนิสัยไม่เหมือนกันพี่บอกเลยฝรั่งบางคนน่ะรู้สึกว่าเห็นแก่ตัวก็มีเยอะอย่างเช่นแบบไม่แคร์ความรู้สึกเขานั่นนี่แต่ก็ยังเลี้ยงดูเมียดีอยู่เลี้ยงดูเมีย มีบ้างไม่มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือบางคนอ่ะชีวิตปัญหาชีวิต ฝรั่งเมียฝรั่งหลายๆคนมันก็ต่างกันไปเข้าใจความหมายไหม พี่ก็มีคนนึงเราอ่ะพี่อ่ะก็มีคนนึงเขามาเล่าให้ฟังแฟนเหมือนไม่เหมือนเดิมเลยแต่ก่อนดิกินอะไรก็ได้กินนั่นนี่นี่ทุกวันนี้เขาแบบแต่ผ่าตัดมาเนี่ยเปลี่ยนไปมากมันก็อยู่ที่คนด้วยแหละบางทีผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบทำให้เขาเสียสมดุลเสียศูนย์ นิสัยอาจจะเปลี่ยนกันไปหน่อยนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไงเขาก็ยังมีแฟนยังรักเขาอยู่อะไรเงี้ยแต่ถามว่าก็ใช้ชีวิตสามารถไปพบปะเพื่อนพูดคุยแชร์กันมันก็ปกติชีวิตคนอ่ะมันไม่เหมือนกันเพราะว่าแต่ละคนน่ะนิสัยมันก็ต่างกันถึงถามไงว่าเฮ้ยให้เขาแล้วด้วยความแบบให้แล้วก็ควรจะปลงไหมแบบว่า ควรให้เขาแล้วก็ให้เลย ฝรั่งบางคนเขาก็ไม่ได้แบบมาซีเรียสนะเขามีเงินเขาก็ให้แล้วก็ก็ให้เขาก็ปล่อยให้เขาแบบมีความสุขไปซะอะไรเงี้ยเราก็ไปหาคนใหม่ที่ดีกว่าเหมือนตัวเองได้ทำบุญอ่ะอันนี้จริงๆนะก็เหมือนว่า เราอาจจะไม่ได้คู่กับเขาแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเขาอาจจะยังไม่ดีพอหรือยังไม่ดีพอก็ปล่อยเขาไปก็ทำบุญไปซะอะไรอย่างเงี้ยคือควรจะคิดอย่างนั้น ถ้าจะไปเอาแบบจองล้างจองผลาญไปประจานเขานั่นนี่เขาไม่ได้โกงหรอกอยู่ไปให้เขาเองเขานะพูดปอกลอกยูเองพูดแบบพูดให้ยูแบบเข้าใจเองอะแต่ถามว่ามันก็เสียภาพพจน์สำหรับคนไทยนะก็คือผู้หญิงไทยก็จะหาผู้ชายชาวต่างชาติ ง่ายนะได้น้อยมากเพราะว่า ทุกวันนี้มันเป็นโลกออนไลน์จริงๆอ่ะแฟนพี่เขาก็ จะอะไรนะจะชอบแบบไปอ่านกระทู้แบบกระทู้เดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาฝรั่งเจอผู้หญิงไม่ดีอ่ะเขาจะไปโพสในกระทู้ก็เหมือนคนไทยไปโพสพันทิปอะไรประมาณเนี้ยฝรั่งเขาก็จะมีบล็อกอยู่เป็นบล็อกของฝรั่งเลยเขาก็จะพูดเกี่ยวกับผู้หญิงไทยผู้หญิงเอเชียผู้หญิงโออะไรอย่างเงี้ยเยอะมากอันนี้พี่พูดจริงเขาไม่ใช่เขาไม่รู้เขาก็ฉลาดอยู่ <laughs> เขารู้ แต่ บางคนน่ะฉลาดแต่ก็มีความโง่ของตัวเองอยู่เข้าใจไหมความ รักเขาแต่ก็ให้เขาทุกอย่างแต่ก็ไม่ดูว่าเขาเป็นคนยังไงต้องรู้จักเขาเรียนรู้เขาอยู่กับเขาให้นานๆอะไรเงี้ยฝรั่งบางทีเขาก็ต้องกลับไปทำงานถูกปะเขาก็ไม่ได้อยู่เฉยๆแบบมีเงินใช่ไหมล่ะอาจจะมาไทยเดือน2เดือนอะไรเงี้ยแล้วก็กลับไปอะไรเงี้ยไปทำงานแล้วก็กลับมาใหม่อะไรอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดแต่คนเราน่ะถ้ามันอยู่บ้านน่ะยังไงมันก็เขาเรียกว่าอะไรอยู่บ้านยังไงก็ดีกว่าอยู่ที่อื่นมันก็จะมีความแบบว่าอยู่บ้านอยู่ละแวกเงี้ยแต่จริงๆอ่ะพี่เอกก็เคยเห็นผู้หญิงแถวๆบ้านแหละนะ เขาก็อยู่บ้านนะแฟนให้กลับมาอยู่บ้านแต่ก่อนว่าจะทำงานอยู่ภูเก็ตหรือพัทยาอะไรเงี้ยแต่แฟนให้กลับบ้านก็จะส่งให้ทุกเดือนเดือนเท่าไหร่อ่ะ20,000อะไรเงี้ย แต่ผู้หญิงเนี่ยแบบชอบกินชอบเที่ยวชอบสังสรรค์นะเป็นคนที่ชอบสังสรรค์มากเธอก็ดูสไตล์ผู้หญิงว่าผู้หญิงที่ชอบสังสรรค์จะเป็นไงคนสังสรรค์มักจะเจอผู้ชายที่สังสรรค์เหมือนกันอันนี้ในแง่นะ <coughs> ในแง่มุมที่รู้สึกว่า <coughs> มันก็เป็นตามทฤษฎีอยู่แล้วอ่ะผู้หญิงที่ชอบสังสรรค์ผู้ชายที่ชอบดื่มเหมือนกันสังสรรค์เหมือนกันมันก็ต้องมาเจอกันอยู่แล้วอ่ะทำไงมันก็ต้องเจออ่ะไม่ใช่มีแต่แค่ผู้หญิงอยู่แล้วเข้าใจไหมมันต้องมีผู้ชายด้วยเพราะผู้ชายที่ชอบดื่มเขาก็ชอบดื่มอ่ะเขาก็มาหลอกดื่มด้วยนั่นนี่เขามาหลอกกินอะไรเงี้ยมีไหมมันก็มีแบบเป็นขี้ปากคนอ่ะเยอะแยะมาก เพราะว่ารู้สึกว่ายูก็ต้องดูด้วยว่าแฟนยูอ่ะดีแค่ไหนชอบไปกินไปเที่ยวไหมผู้หญิงที่ไปกินไปเที่ยวร้อยทั้งร้อยไงก็ต้องแบบมีใจให้ชายหนุ่มคนอื่นอยู่แล้วอ่ะอันนี้จริงๆเพราะว่าการไปเที่ยวมันรู้สึกว่ามันทำให้เรารู้สึก ควบคุมอารมณ์สติไม่ได้เลยเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาเราแบบมันสนุกมันเคลิ้มมีคนมาอ้อนมีคนมาพูดดีปลอบปารมณ์แล้วนี่ใครบ้างมันไม่ใจอ่อนวะก็ไปกับเขาเลยไงผู้หญิงเขาก็ไม่ได้ดีพอถูกไหมผู้ชายก็รู้แล้วว่าแฟนเป็นอย่างนี้ไม่ค่อยอยู่บ้านไปอยู่แต่กับเพื่อนอะไรเงี้ยก็หนีไปไปหาคนใหม่อะไรเงี้ยมีเยอะมากอันนี้จริงๆคุณต้องดูผู้หญิงที่แบบอยู่บ้านอยู่เรือนทำนี่ทำงานที่อยู่ในบ้านไม่ได้ค่อยไปพบคนพบผู้คนพบปะผู้คนมากมายขนาดนั้นนะพี่แอบเป็นคนหนึ่งขายของอยู่บ้านก็ไม่ได้เจอใครไม่ได้สุขสิไม่ได้สนใจใครด้วยเพราะว่ารู้สึกว่ามันมีคนที่สนใจเรามีอยู่แล้วแต่เรา ไม่รู้จะไปสนใจเขาทำไมอ่ะเหมือนกับเขาจะแบบมาตีสนิทพูดดีนั่นนี่นี่เหมือนแบบเขาเรียกว่าหลอกจะกินเราอะไรเงี้ยมันก็แบบมันไม่เสียคุ้มอ่ะหลอกเราหลอกกินเราเพื่ออะไรอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าเราแบบมีแต่ผลเสียอยู่แล้วต้องคิดดีๆการจะไปมีคนใหม่ต้องคิดดีๆเพราะว่ามันไม่ดีฝรั่งบางคนเขาก็ดีดีเกินดีจนแบบ <coughs> บางคนนะไปมี ผัวคนไทยหรือแฟนคนไทยแล้ว ก็ ยังดูแลอีกยังดูแลยังให้อยู่ก็ยังมีนะอย่างเช่นว่าไปเยี่ยมเยียนเขาไปช่วยเขาไปอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไปดูแลเขาอย่างเงี้ย บางคนก็ให้ <coughs> บางคนจะเลิกลากันให้เงินไปตั้งตัวด้วยก็มีคือมันอยู่ที่คนอันนี้จริงๆก็เลยว่า ผู้ชายฝรั่งมันก็ไม่ได้ฉลาดเสมอไปหรอกบางทีคนที่ฉลาดมากๆเขาอาจจะประมาทก็ได้อะไรเงี้ยคิดว่าเขาสร้างบ้านเขาจะอยู่บ้านนั่นนี่ ให้เงินเขาดูแลเขาให้ดีอะไรแฟนพี่เขาก็เป็นคนหนึ่งนะที่แบบนางก็กลับไปนางก็บอกยูจะโอเคไหมเดือนนี้ฉันอาจจะไม่ได้ส่งให้ไหมนางก็กลัวว่าเราอ่ะก็อาจจะแบบ อาจจะไปหาคนอื่นก็ได้อะไรใช่ไหมล่ะพี่อ่ะเป็นคนหนึ่งที่แบบว่า สามารถหาได้อยู่แล้วถ้าจะหานะมันมีคนอยากได้อยู่แล้วแหละ <laughs> ไม่ได้มั่นใจตัวเองนะแต่ว่ามันมีแน่ๆคนเราอ่ะคนแบบ ง่ายๆนะมันยังไงก็ง่ายๆอยู่แล้วก็คือหาเคยหามาแล้วใช่ไหมฝรั่งที่เรารู้จักเราพูดภาษาได้เราก็ง่ายต่อการหาอะไรอย่างเงี้ยนางก็บอกโอเคไหมนั่นนี่ก็เลยว่าโอเคอยู่ไม่ต้องแบบอันนั้นก็ได้นางก็บอกถ้าฉันเลิกงานแล้วฉันแบบจะส่งบัตรมาให้อยู่แล้วกันว่าอยู่จะได้ใช้จะได้นั่นนี่นี่คือเราก็แผนเก็บกันไว้จะซื้อที่ดินนั่นนี่นี่นี่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราดีกับเขาอะไรดีๆมันก็เข้ามาเนี่ยแต่ละเราอะไรอย่าไปเรียกร้องเขามากเกินไปอย่างเช่นบางคนแบบโหได้เดือนละ 30,000อยากได้เดือนละ50,000มันก็รู้สึกว่าคุณจะเอาเงินไปทำอะไรอะมากกว่านั้นอะ มันก็จะมีความผิดสังเกตว่าคุณเอาไปเลี้ยงคนอื่นไหมนั่นนี่นี่ฝรั่งเขาก็จะฉลาดเหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่ว่าเขาไม่ฉลาดคือ <coughs> พี่อะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยแบบพูดเรื่องเงินถามว่ามีไหมก็ฉันมีอยู่นิดหน่อยนะนี่ก็จะเป็นการถ่อมตัวเองถ้าถ่อมตัวเองมันจะทำให้เรารู้สึกดูน่าสงสารแล้วก็ดูดีมากกว่าบางทีเป็นผู้หญิงที่เก่งเกินไปมันก็ เขาก็จะรู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นผู้นำอ่ะถ้าเก่งเกินไปสำหรับผู้ชายนะ เขาก็จะเป็นแบบว่าผู้ชายเนี่ยอยากเป็นผู้นำอยู่แล้วเขาเป็นมนุษย์ที่อยากเป็นผู้นำมันไม่เหมือนผู้หญิงที่เก่ง ถามว่าผู้หญิงที่เก่งน่ะดีไหมมันก็ดีในหน้าตาสังคมแต่ผู้หญิงที่เก่งเขาก็จะข่มผู้ชายได้เหมือนกันอันนี้จริง ผู้หญิงที่เก่งเขาก็จะข่มผู้ชายได้เหมือนกันเขาก็ไม่แคร์เขาหาเงินได้เขาจะหาคนใหม่ก็ได้เหมือนกัน <laughs> คือในมุมมองนะนะคะผู้ชายอ่ะ กับผู้หญิงถ้าผู้หญิงเก่ง ผู้ชายนะมันแบบเตะทิ้งเตะทิ้งได้เลยอะไรเงี้ย แต่ก็ยังว่าแหละ ผู้หญิงที่เก่งมีหน้ามีตามีคนรู้จักเยอะมันก็คือฝีปากของคนนะบางคนก็พูดเก่ง พูดนั่นนี่แต่พี่อ่ะเป็นคนหนึ่งที่พูดดีแล้วเขาเรียกว่า พูดน่าฟังอ่ะไม่รู้อ่ะพี่มีพี่คนเดินเขามาพูดให้ฟังคุยกับพี่เป็นชั่วโมงมาถามเรื่องเอกสารทำวีซ่านั่นนี่นี่พี่แหละแนะนำได้อยู่แล้วแหละไม่ต้องมาจ่ายเงินหรอก แนะนำได้นั่นนี่บางทีเขาก็อาจจะเปิดเป็นแบบบริษัทอะไรอย่างเงี้ยให้ความง่ายนั่นนี่นี่นี่แต่อันนี้ก็คือแบบทำเองแชร์ประสบการณ์เองเป็นยังไงทำยังไงบางทีพี่ก็ใช้เอเจนซี่นะตอนที่พี่ไปเมืองจีนก็ใช้เอเจนซี่ก็ง่ายดีต่อการที่พี่ไป ไม่ได้ไม่ต้องไปเช่าห้องคือแพงอ่ะ <laughs> เช่าห้องก็อย่างต่ำก็โอ้500มีไหม น่าจะคืนละ600ถึง800ถึง1,000คืนนึงก็แพงสู้แบบใช้เอเจนซี่ ทำให้เลยแต่ถ้าเป็นโซนยุโรปอาจจะต้องไปเซ็นอักษรไปเซ็นเอกสารไปปริ้นลายมืออะไรเงี้ยอาจจะมีอย่างนั้นก็เลยว่า บางทีพี่เป็นคนที่พูด เขาเรียกว่าอะไรพูดสนุกมั้งอาจจะเป็นคนพูดเป็น story สนุกดีอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบ ว่าเราชอบพูดแล้วก็ชอบยิ้มไปด้วยอะไรเงี้ยพี่เป็นคนที่ยิ้มง่ายแต่พี่เป็นคนที่ร้องไห้ง่ายมากพี่เป็นคนที่ sensitive กับความรู้สึกมากๆเลยพี่เป็นคนที่ sensitive กับความรู้สึกอย่างเช่นแบบว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่สนใจวะอะไรเงี้ยพี่ก็เคยมีนะว่าทำไมเขาต้องทำแบบนี้กับเราอ่ะมันรู้สึกแบบน้อยใจอ่ะพี่เป็นคนน้อยใจขี้น้อยใจมาก ก็เลยรู้สึกว่า ก็อย่างว่าแหละนะเราอยู่ด้วยกันมาขนาดนี้บางทีแบบก็ต้องปรับกันบ้างร้องไห้แต่ว่าก็เป็นคนร้องไห้ง่ายแต่พี่เป็นคนที่ชอบแบบคนมาเราร้องไห้แล้วก็อยากให้คนแบบมาโอเราอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมชอบอย่างนั้นแหละมากกว่า นี่พูดยาวแล้วเรื่องของผู้หญิงกับฝรั่งเลยผู้ฝรั่งก็ไม่ได้ฉลาดซะทีเดียวฝรั่งก็ไม่ได้โง่ซะทีเดียวหรอกมันอยู่ที่ ไหวพริบของคนแต่ละคนว่าคนไหนจะดีหรือไม่ดีจริงๆอ่ะผู้ชายอ่ะควรที่จะเช็คผู้หญิงของตัวเองให้ดีผู้ชายควรจะเช็คผู้หญิงของตัวเอง ผู้ชายควรจะเช็คผู้หญิงของตัวเองให้ดีผู้หญิงก็ควรจะเช็คผู้ชายของตัวเองให้ดี เพราะว่าใช่ว่าผู้ชายจะดี 100% ฝรั่งอาจจะเจ้าชู้ก็ได้ ผู้หญิงไทยมาเจ้าชู้กับ ฝรั่งก็คือฝรั่งเขาดีแหละแต่ผู้หญิงยังไม่ดีเองอะไรอย่างเงี้ยก็คือควรเช็คกันไปเช็คกันมาควรดีที่สุดอย่างเช่น คุยกันวันละครั้ง วิดีโอคอลคุยกันก็ได้วันละครั้งหรือถ้าใครไม่ค่อยคุยพิมพ์หาเขาน่ะเขาสามารถโกหกได้อยู่แล้ว อันนี้จริงๆนะพี่รู้สึกว่าเขาสามารถโกหกนะอยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกนี้ <laughs> อันนี้จริงๆอยู่ที่ไหนได้อยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกนี้ก็ควรจะเช็คเขาด้วย การพิมพ์มันไม่ได้แบบการันตีว่าเขาจะซื่อสัตย์กับเราตลอดเพราะว่าถ้าวิดีโอคอลพูดคุยกันทักทายกัน say hi กันมันน่าจะโอเคกว่าอะไรเงี้ยแต่พี่อ่ะเคยสังเกตอ่ะแบบว่าผู้หญิง ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมันก็พอๆกันแหละเออไม่ต่างกันหรอกคนที่นิสัยคล้ายๆกันมันมักจะอยู่ด้วยกันแหละ <laughs> อันนี้จริงๆนะพี่กับแฟนอ่ะมีคนบอกเออหน้าคล้ายกันนะคนที่นิสัยคล้ายๆกันมันมักจะเขาเรียกว่าอยู่ด้วยกันแต่แฟนพี่ก็จะเป็นคนที่ต่างกันกับพี่อยู่นางเป็นคนที่ระเบียบเรียบร้อยนั่นนี่นี่พี่อีกแนวหนึ่งแนวผู้ชายเลยอ่ะเออมันก็แบบ เอาความแตกต่างให้มันแบบปรับเข้ากันอะไรเงี้ยมันก็ ต้อง mix เออ mix and match นะเออ <laughs> นี่แหละถึงบอกว่าเฮ้ยยูให้สิ่งของเขาไปแล้วอย่าไปเรียกร้องคืนเลยมันไม่ดีอ่ะมันรู้สึกว่าเหมือนเราซื้อ สมมติเราเป็นผู้ชายเราซื้อให้แฟนอย่างเงี้ย คือแฟนเขาแบบแต่ถ้าซื้อให้แฟนแล้วเอาไปให้คนอื่นเนี่ยมันน่าเจ็บใจนะ อันนี้เคยเจอเคยโดนด้วย ซื้อให้เขาแล้วเขาแบบว่าเออสร้างบ้านพ่อแม่เขาก็อยู่แหละ ครอบครัวเขาอยู่ แต่ซื้อให้แล้วจะไปเอาคืนมันก็น่าเกลียดอ่ะเออเหมือนซื้อรถให้เขาแล้วจะไปเอาคืนมันน่าเกลียดมากอะไรเงี้ยจริงๆอ่ะฝรั่งที่ดีก็มีเราอ่ะเคยเจออ่ะพี่ลูกพี่ลูกน้องเขาพูดให้ฟังมีฝรั่งคนหนึ่งไปออกรถมอไซค์ให้ เขาเรียกว่าอะไร ให้แฟน แฟนนะยังไม่เป็นสามีภรรยาให้แฟนนะแฟนอยากได้รถก็ไปซื้อ พี่อ่ะลูกพี่ลูกน้องเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้มาซื้อรถให้แฟนแบบเกือบทุกคนเลยอ่ะคือแบบ คนละคันคนละคันคนละคันเลยอ่ะเออคือแบบก็เจอแต่คนไม่ดีอ่ะเข้าใจไหมแบบว่า คนเก่าก็เอาคนละคันแล้วเป็นชื่อเขาเขาเอาไปอย่างเงี้ย แต่ถ้าเขาปลงได้นะ <coughs> มันอยู่ที่ว่าเขาเน่ะเขาเรียกว่ามันอยู่ที่เขาว่ามันอยู่ที่เขาว่าเขาน่ะหาผู้หญิงคนแบบเนี้ยคนใหม่แบบไหน หาในความแบบว่าเขาทำงานอะไรอะไรผู้หญิงบางคนก็มักได้อยากได้ก็มีเยอะ พี่เลยรู้สึกว่าฝรั่งบางคนก็ดีเกินไป ซื้อให้เขาเขาอยากได้ก็ให้เขาอย่างเงี้ยแบบซื้อโดยที่ไม่คิดอะไรเลยบางทีอ่ะเออไม่ได้คิดไตร่ตรองทีนี้หลังๆเขาเริ่มมีประสบการณ์ว่าเออเขาเอารถไปแล้วเนี่ยเขาถ้าเป็นชื่อเขาเขาก็เอาไปอย่างเงี้ยทีนี้แฟนคนล่าสุดเขาก็เลยแบบเออเอาเป็นชื่อเขา แบบปรับเป็นชื่อเขาแล้วก็ แฟนก็ไม่สามารถเอาไปได้ก็จะเป็นทรัพย์สินของตัวเองอยู่อะไรคือเขาเรียกว่า <coughs> โง่แล้วค่อยมาฉลาด คือโง่มีประสบการณ์มีความรู้มากขึ้นทำให้ตัวเองฉลาดขึ้นแล้วก็ทันเขาอะไรเงี้ยเออมันจะเป็นประมาณอย่างนี้แหละแล้วก็รู้สึกว่าเออฝรั่งไม่ได้ฉลาดซะทีเดียวเขาก็ไม่ได้โง่เลยซะทีเดียวเข้าใจไหมความหมายคือเขาก็รู้แหละแต่คนที่จะปลงถ้าคุณให้เขาแล้วคุณก็อย่าไปหาเอาคืนกับเขาเลยมันก็เหมือนทำบุญนะเออทำบุญให้เขาไปซะให้เขาเอานั้นไปแล้วก็เหมือนกับแบบทำบุญทำบุญไปแล้วสักวันเดี๋ยวเราจะเจอคนที่ดีดีกว่านี้แค่นั้นเออจะไปหาทำประจงประจานเขาอะไรเงี้ยมันเป็นความโง่ของตัวเองมากกว่าทำงั้นเหมือนขายตัวเองอ่ะเออเขาก็รู้อยู่แล้วแหละแต่จริงๆมันก็ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะเออ ไปแล้วเอ้ยเมาส์มอยนานไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย ไปแล้วฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ด้วย ซับให้ด้วยนะเออใครชอบแบบให้ พูด story ก็ คอมเมนต์มาแล้วกันไปละบ๊ายบาย